นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอนระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอนระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลีติชิมพาลี จะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฒามามาผลาพลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพาหูชนาพระวันตุเมณชาลีติ ชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาระลาภลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหูชนาะพระวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพระหูชนา พาวันตุเมนณชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สับเพชนาพาหูชนาพรวันตุเมนณชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสับเพชนาพาหูชนาพรวันตุเมนณชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัถามามาพลาพลังมามา โภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพาหูชนาพระวันตุเมนณชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพาพรหูชนะพาพระวันตุเมนะชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามา วัตถุวัฒามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเม